อันนี้ก็คือภาพหากินนะครับ โพสต์มาตลอดระยะเวลาหลายปีแล้ว ใช้ในการตอบคำถามนะเวลาที่มีคำถามเข้ามาแล้วไม่มีเวลาว่างที่จะตอบ ได้เวลามาอธิบายเกี่ยวกับภาพนี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของการ React บทความนะ วันนี้ ขอมา React บทความเกี่ยวกับเรื่องของเมนบอร์ดบ้าง รูปที่ผมเอาขึ้นมาให้ดูตอนนี้ก็คือจะเรียกว่าเป็นรูปหากินเลยก็ว่าได้นะครับ รูปนี้ผมเพิ่งโพสต์ลงไปใน YouTube เมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับ ก็ก็มีเขียนบทความไปแล้วแหละ แล้วก็มาโพสต์ขึ้น ใน YouTube ด้วย แต่ว่าถ้าใครที่ติดตามใน Facebook Fanpage นะครับ ก็ตั้งแต่เพจเก่าที่บินไปนะครับ ก็เพจใหม่ก็โพสต์อยู่เรื่อยๆนะครับ ผมเลยเรียกรูปนี้ว่าเป็นรูปหากินนะครับ ที่มาที่ไปของรูปนี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ย แล้วก็โพสต์บ่อยๆ เพราะว่ามีเวลามีคำถามขึ้นมาเนี่ย ในช่วงเวลาที่ผมไม่ว่างเนี่ย ผมก็จะให้รูปนี้มันตอบคำถามนะ ก็คือตอบคำถามด้วยรูปนี้ไปเลยนะครับ ก็คือเห็นรูปนี้ละ มันก็ค่อนข้างจะเคลียร์ในตัวของมันเองนะ แต่จริงๆมันมันมีรายละเอียดมากกว่านี้เยอะนะครับ ก็คือ เดี๋ยววันนี้ จะมา react ให้ฟังนะครับ ก็เนื่องจากว่าในบทความที่เขียนลงไปแล้วนั้น มันก็ ไม่ได้ละเอียดพอเท่าไหร่นะครับ ด้วยเวลาที่ มีจำกัด อันนี้ที่เราจะมา react ในวันนี้ก็คือผมเขียนว่าระบบไฟ standby ของ Mainboard นะครับ เราคลิกเข้าไปดูนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ อันนี้คือ ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ วันนี้ที่จะต้องมาพูดถึงจริงๆมัน เป๊ะๆตามนี้เลยไหม มันก็ไม่ใช่นะครับ มันก็ไม่ใช่ประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้คือยกตัวอย่างคร่าวๆให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับ อันบนนี้คือเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กและอันล่างนี้ก็คือเมนบอร์ด พี ซี นะครับ ก็จะเห็นว่าอย่างโน้ตบุ๊กเนี่ย แหล่งจ่ายภายนอก ผมเรียกว่าแหล่งจ่ายจากภายนอกก็คือจากที่ชาร์จหรือว่าจากอะแดปเตอร์เนี่ย มันเข้ามา สิบเก้า โวลต์อย่างเดียวเลย มันมีไฟแค่ชุดเดียวเลย สิบเก้า โวลต์เข้ามา แต่ถ้าอย่าง พี ซี นะครับ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ย จะเห็นว่า power supply เนี่ยมันมันไม่ได้มีแค่ ห้า โวลต์ตัวนี้นะ มันมีทั้ง ห้า โวลต์ มีทั้ง สามจุดสาม โวลต์ มีทั้ง สิบสอง โวลต์นะครับ มีลบ สิบสอง โวลต์ ถามว่าเมนบอร์ดของโน้ตบุ๊ก มันต้องการไฟ สาม โวลต์เหมือน พี ซี ไหม ต้องการเหมือนกันนะครับ ต้องการไฟ ห้า โวลต์ไหม ต้องการเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มี เพราะว่ามันมีแค่ สิบเก้า โวลต์ที่เข้าไป เพราะฉะนั้น <coughs> ขออภัย เพราะฉะนั้นภายในตัวของมันเอง มันจึงต้องมีวงจร switching ภายในของของตัวมันนะที่อยู่บน Mainboard เลย มันต้องสร้างชุดจ่ายไฟเหล่านี้ขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งจะต่างจาก พี ซี พี ซี ก็คือ power supply จ่ายไปให้เลย สาม โวลต์ ห้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ อะไรพวกนี้ก็คือจ่ายเข้าไปเลย แต่ว่าของ Mainboard โน้ตบุ๊กเนี่ย จ่ายเข้าไป สิบเก้า โวลต์ แล้วก็ภายในตัว Mainboard เนี่ย ต้องไปสร้างขึ้นมาเอง สาม โวลต์ต้องสร้างขึ้นมาเอง ห้า โวลต์ต้องสร้างขึ้นมาเอง หนึ่งจุดห้า โวลต์อะไรพวกนี้ต้องสร้างขึ้นมาเอง Mainboard พี ซี มันก็จะเป๊ะๆประมาณนี้ไหม มันก็ไม่ขนาดนี้นะ เพราะว่ามันรูปแบบของของมันเนี่ยมันมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปนี้กัน เนี่ย ก็จะเห็นการจัดวงจรก็จะเห็นเนี่ยประมาณนี้ เส้นสีม่วงนี่ ห้า โวลต์ วี เอส บี เนี่ยมันจะมาเลี้ยง chipset นะครับ มาเลี้ยง Super ไอ โอ ส่วนตรงนี้อาจจะใช้เป็นทรานซิสเตอร์หรือเป็น MOSFET นะดังรูปแบบนี้นะครับ เนี่ยไฟ พี เอส on ก็จะถูกเส้นสีเขียวเนี่ยก็จะถูกต่อมาในลักษณะแบบนี้ ตรงเขียนว่า พี ดับเบิลยู อาร์ เนี่ย ตรงนี้ก็คือเอ่อมันย่อมาจาก power power จริงๆก็คือสวิตช์นะครับ ตรงนี้สวิตช์ไฟสวิตช์ตรงนี้มันก็ต้องมีไฟประมาณ ห้า โวลต์ ห้า โวลต์ หรือว่าอย่างต่ำก็ไม่น่าจะต่ำกว่า สาม โวลต์นะทีนี้มันเป็นรูปแบบนี้ทั้งหมดไหมก็ไม่ใช่ มันมีการจัดวงจรอีกหลายๆรูปแบบ มีแบบนี้บ้างนะครับ จะเห็นว่าสวิตช์มาอยู่ตรงนี้แล้ว จากรูปแรกเห็นไหมสวิตช์มาจาก chipset อีกรูปนี้สวิตช์มาอยู่ตรง Super ไอ โอ อะอีกรูปหนึ่งอยู่ตรง chipset เหมือนกัน แต่ว่าไม่มี MOSFET ไม่มีทรานซิสเตอร์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะ pure ๆแบบนี้เลยอันนี้ก็จะเห็นว่า connector ของ power อี ที เอ็กซ์ นะครับ หรือว่า power ของคอมก็จะเห็นว่าไฟ สามจุดสาม โวลต์มีอยู่กัน ห้า โวลต์ อย่างที่พูดไปแล้ว สิบสอง โวลต์อะไรพวกนี้คือถูกจ่ายเข้าไปจากภายนอกอยู่แล้ว แต่ว่าของโน้ตบุ๊ก สิบเก้า โวลต์เข้าไปเพียวๆเลย ฉะนั้นมันต้องผ่านกระบวนการภายในเพื่อให้ได้ไฟ สาม โวลต์ เพื่อให้ได้ไฟ ห้า โวลต์ออกมาใช้งาน ใครที่ติดตามผมมาแรกๆ หรือว่าใครที่ติดตามมาแล้วได้ดูคลิปที่เกี่ยวกับการซ่อมเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กอาจจะคุ้นหูเกี่ยวกับว่าไฟ สาม โวลต์ ห้า โวลต์นะผมพูดบ่อยมากเลยไฟ สาม โวลต์ ห้า โวลต์ ไฟ สิบเก้า โวลต์ ไฟ สาม โวลต์ ห้า โวลต์บางคนก็ชักเริ่มสงสัยแล้วไฟ สาม โวลต์ ห้า โวลต์มันคืออะไรนะครับ ผมจะเรียกว่าไฟ สาม โวลต์ ห้า โวลต์เนี่ยก็คือ ผมเรียกว่าเป็นไฟชุดเลี้ยงหลักชุดที่สองนะครับ ส่วนไฟ สิบเก้า โวลต์คือชุดเลี้ยงหลักชุดที่หนึ่ง โดยลักษณะการทำงานมันจะเป็นแบบนี้เอ่อสำหรับในเรื่องของ Mainboard พี ซี ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าแหล่งจ่ายไฟของมันก็คือมาจาก power supply ก็คือแหล่งจ่ายจากภายนอกอยู่แล้วนะครับ ก็คือไฟหลายๆชุดก็ถูกสร้างขึ้นมาจากภายนอกแล้วก็ส่งเข้ามาใน Mainboard ทีเดียวเลยนะครับ พอผ่านกระบวนการทำงานนะครับ หรือว่าชุด standby แล้วเนี่ย ตรงสวิตช์มันก็คือจะมีไฟอยู่ประมาณ อย่างน้อยๆก็สามโวลต์ ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นห้าโวลต์นะครับ ส่วน Mainboard โน้ตบุ๊กเดี๋ยวขอเล่าต่อนิดนึงนะครับ ผมไม่ไม่ใช้เวลาเยอะเกินไป เพราะว่า มันจะต้องมีกระบวนการที่สร้างไฟขึ้นมาอีกนะครับ จะพาไปดูภาพนี้กัน ที่ผมเขียนขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพื่อ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายนะครับว่า ไฟ สิบเก้า โวลต์เนี่ยอย่างตรงนี้นะครับ จากจุดนี้เลย จุดนี้ก็คือจากไฟจากอะแดปเตอร์นะครับที่จ่ายเข้ามา สิบเก้า โวลต์ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเอาไปใช้งานได้เลย จะเห็นว่าในตัววงจรเนี่ย จะเห็นว่าในตัววงจรเนี่ย จะมี MOSFET อยู่สองตัวด้วยกันนะครับ ตัวนี้ เนี่ยตัวหนึ่งนี่อีกตัวที่สองนะครับ แต่ว่า บางวงจรอ่ะมันจะใช้แค่ตัวเดียวนะครับ บางวงจรตัวนี้อาจจะไม่มีนะครับ ไม่มีส่วนมากส่วนน้อยนะครับ ก็คือแล้วแล้วแต่การออกแบบเลยว่า บางวงจรใช้ตัวเดียวบางวงจรใช้สองตัวนะครับ ก็ดูที่หน้างานของแต่ละคนแล้วกันว่ามันมี การใช้วงจรชุดตรงนี้นะครับ เท่าไหร่ ช่างแต่ละคนอาจอาจจะมีศัพท์ที่ใช้เรียกแตกต่างกันไปนะครับ ในในหน้างาน หรือการเพื่อทำความเข้าใจแต่ละอย่าง ถ้าอย่างผมนะครับ อย่างไฟชุด สิบเก้า โวลต์เนี่ย ผมจะเรียกว่าไฟเลี้ยงหลักชุดแรก เพราะเป็นเป็นทางเข้าด่านแรกเลย ที่จะต้องเข้ามา ส่วนชุดไฟ สาม โวลต์ ห้า โวลต์นั้น ผมจะเรียกว่าเป็นชุดเลี้ยงหลักชุดที่สองนะครับ ก็คือไฟ สิบเก้า โวลต์เนี่ยนะครับ มันจะถูกส่งผ่านมาทางนี้ ผ่าน MOSFET ตัวแรก ผ่าน MOSFET ตัวที่สอง แล้วก็ผ่าน R ตรงจุดนี้เหมือนถึงมันถึงจะได้ไฟ สิบเก้า โวลต์ นะครับ ตรงนี้ผมถึงจะเรียกว่าไฟเข้านะครับ ถ้าไฟมาจ่ออยู่แค่ตรงนี้นะครับ ยังไม่ผ่าน MOSFET ตัวนี้ ยังไม่ผ่าน MOSFET ตัวนี้ ยังไม่ผ่าน R ตัวนี้เข้ามาเนี่ย ผมจะยังไม่เรียกว่าไฟเข้านะครับ อันนี้ผมว่าคร่าวๆนะ ว่ามันจะมีการเกี่ยวข้องกับ ไอ ซี ด้วยนะครับ จะเห็นว่ามันจะมี R แบ่งแรงดัน ต่อมาเปรียบเทียบกันนะครับ เพื่อ protection ต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เมื่อไฟ ผ่านมาถึงตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะเรียกว่าไฟ B บวก บางคนอาจจะเรียกว่าไฟสูงหรือไฟ สิบเก้า โวลต์อะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้เข้าใจว่ามันคือจุดเดียวกันนะครับ เมื่อได้ไฟตรงนี้ได้ไฟ สิบเก้า โวลต์แล้วผมถือว่าไฟเลี้ยงหลักชุดแรก โอเคแล้วผ่านไปแล้ว ต่อไปเราก็ไปดูไฟเลี้ยงหลักชุดที่สองก็คือชุด สาม โวลต์ ห้า โวลต์นะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือไฟ สิบเก้า โวลต์จากจากจุดเมื่อกี้เลยนะครับ มันก็จะถูกต่อมาที่ขาเดนของ MOSFET ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ก็จะผ่านกระบวนการทำงานนะครับ อันนี้เป็น switching แบบ synchronous buck converter นะครับ ก็จะได้ไฟชุด ก็จะได้ไฟชุดนี้มา ห้า โวลต์นะครับ อันนี้จริงๆมันคือ สามจุดสาม นะครับ แต่เรียกชื่อไปเดี๋ยวมันยาวก็เลยเรียกว่า สาม โวลต์ ห้า โวลต์ไปเลยนะครับ วิธีสังเกต ว่า ไฟเลี้ยงหลัก สามโวลต์ ห้าโวลต์ มันอยู่ตรงไหนบน Mainboard นะครับ หลายๆคลิปผมเคยบอกไปแล้วว่าให้สังเกต L หรือว่าขดลวดก็คือตัวนี้เป็น L นะครับ ตัวนี้ก็คือขดลวด ถ้าไปดูของจริงก็จะอยู่เนี่ยนะครับ จะสังเกตว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกันตลอดเลยนะครับ อาจจะไม่ทั้งหมดของ Mainboard แต่ว่า ส่วนใหญ่เลยจะถูกวางจัดวางไว้ใกล้ๆกันนะในลักษณะแบบนี้นี่ถ้าเราดูจากตัวอย่างเนี่ย ในหลายๆบอร์ดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีขดลวดที่วางอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ เวลาเราซ่อมโดยที่เราไม่มีวงจรดูเรา ก็เพ่งเล็งไปเลยว่าจุดสามโวลต์ห้าโวลต์เนี่ยเพราะว่าถ้าถ้าชุดเนี้ยถ้าไฟสามโวลต์ห้าโวลต์ไม่มีเนี่ยการซ่อมกระบวนการต่อไปเนี่ย มันมันยังยังทำงานต่อไปไม่ได้แน่นอนเพราะตรงเนี้ย ก็คือชุดการทำงานของ standby นะครับ คือภาคไฟ standby มันจะต้องมีสามโวลต์กับห้าโวลต์ออกมาก่อน ไฟสวิตช์มันถึงจะมีนะครับถ้าเราย้อนกลับมาดูเนี่ยเมื่อเราได้ไฟสามโวลต์ห้าโวลต์ออกมาแล้วนะครับก็จะได้ไฟสามโวลต์ไปเลี้ยงเอ่อ อี ซี นะครับ อี ซี ก็จะมีอีกขาหนึ่งเรียกว่าเอ่อ บี ที เอ็น sharp นะครับอาจจะส่งไปที่ หรือว่าบางวงจรอาจจะเขียนว่า บี ที เอ็น พี ดับเบิลยู อาร์ อะไรก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับก็คือส่งไปที่ตัวสวิตช์นี่แหละก็จะมีไฟอยู่ประมาณห้าโวลต์หรือสามโวลต์เป็นอย่างต่ำนะครับขึ้นอยู่กับการออกแบบวงจรด้วย หรือว่าบางวงจรอาจจะมีมากกว่าสิบโวลต์อันนี้ก็ไปดูที่หน้างานด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทั้งหมดที่เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็เพื่อที่จะ ให้เห็นถึงความแตกต่างของระหว่าง Mainboard ทั้งสองแบบนี้นะครับก็คือ Mainboard ของโน้ตบุ๊กกับ Mainboard ของ พี ซี นะครับที่เล่าให้ฟังทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ได้ครบถ้วนนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีนะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับรายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยมันเยอะแยะมากนะครับนี่เล่าให้พอให้เห็นโครงสร้างของของมันนะครับก็คิดว่าน่าจะพอได้ประโยชน์กลับไปบ้างนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องพอไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ